สวัสดีครับครับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูผัดสะตอกุ้งกะปิครับ นี่ละวัตถุดิบที่เห็นกัน ในถาดนี่แหละครับมาลงมือเฮ็ดนำกันครับ ตำพริกครับนี่ก็ กุ้งนี่ก็ประมาณกิโลหนึ่งครับกับสะตอนี่ก็สะตอนี่ก็ซื้อจากตลาดนัดอะประมาณ เกือบร้อยครับผม มันตกสามฝักห้าสิบบาทนะครับสะตอ ตำพริกอ่า บ่ละเอียดเกินไปครับ ตำพริกนี่ก็บ่ละเอียดเกินไปครับเอาพอหยาบๆนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอม กับกระเทียมครับตำใส่กันครับ เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยกะปิครับ ตามปริมาณ ตำให้เข้ากัน เครื่องผัดเรียบร้อยครับนี่ก็ รอไว้ครับถ้าผัด ประมาณนะครับ ตามด้วยเครื่องผัดที่เราเตรียมไว้ครับผม ผัด เครื่องผัด พอประมาณ ตามด้วยกุ้งเลย ครับนี่ก็ผัดได้ที่แล้วครับตามด้วยกุ้งเลยครับผม ผัดกุ้งให้สุกครับ นี่ก็เป็นครับ เป็นกุ้งตัวใหญ่ครับผม ครับนี่ครับผัดกุ้งสุกแล้วล่ะครับ แบบนี้เราก็มาปรุงรสครับปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครับผม น้ำมันหอยลงไปครับ น้ำมันหอย ครับ ผัดให้เข้ากันครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาล ตามด้วยชูรส ขาดบ่ได้มากหลายชูรสนี่ นี่ก็สุกได้ที่แล้วล่ะครับ ตามด้วยพระเอกของเรื่องเลยครับ บักสตอ ใส่สตอลงไปแล้วก็ผัดสตอให้สุกครับ ตอนนี้ถ้าอยากให้สตอมันเขียวสดนี่ก็บีบมะนาวใส่สตอนี่ครับใส่กันมันก็สิเขียวครับ นี่บ่ได้บีบใส่หรอกครับ นำวิธีซื่อๆ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัดสตอกุ้งกะปิครับ นี่ก็ขั้นตอนการเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดแป๊บเดียวครับผมเฮ็ดบ่โดนดอก ก็สิยากแหน่จะขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบล่ะ กุ๊กกุ้งนี่เราก็ต้องไป ทำความสะอาดครับ แกะครับ สตอเราก็ต้องแกะออกจากฝักครับ นี่มันสิโดนน้ำพวกนั้นล่ะครับแต่ว่าขั้นตอนการปรุงก็แป๊บเดียว มาเด้อครับ รสชาติแล้วถูกใจแล้วซิมเบิ่งแล้วถูกใจแล้ว
หวานที่
กินกับข้าวสวยฮ้อนๆครับ หลังเลิกงานมา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ